สวัสดีครับผม วันนี้จอมแจมบ่นว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆ ผมเลยจะทำวุ้นผลไม้นะครับ แต่ไม่ใช่วุ้นผลไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ ผมจะทำวุ้นผลไม้ที่มีวิตามินด้วยครับ โดยผมจะใช้น้ำยันฮีวิตามินวอเตอร์นี่นะครับ ทั้ง 4 รสชาติเลยนะครับ ในการทำวุ้นวันนี้ครับ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะครับผม วันนี้ผมจะใช้น้ำยันฮีวิตามินวอเตอร์รสสตรอเบอรี่อามาโอสกัดนะครับ รสลิ้นจี่ รสเฉาก๊วย แล้วก็เก๊กฮวยครับผม ขั้นตอนการทำก็จะใช้น้ำยันฮีวิตามินวอเตอร์นะครับ รสชาติต่างๆนะครับ ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนนะครับผม ตั้งไฟให้เดือดนะครับ แล้วก็เติมความหวานตามใจชอบนะครับ ในส่วนของผลไม้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม ก็ใส่ทุกอย่างตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับ รอให้วุ้นเซ็ตตัวแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างฮะ หน้าตาพอได้ไหมครับ ขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าวุ้นผลไม้วิตามินครับผม ลองทำตามดูได้นะครับผม สุขภาพดีมีได้ทุกวัน เลือกดื่มยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้านนะครับผม ขอบคุณครับ